โอ้โห
อืม
เป็นน้ำผู้พาพญรุ่น
มึงว่าตัวเตี้ย
ว่าน่ะ
เดี๋ยวยาไปล้างมือก่อน
อื้อหือ
หอมหวานรสกรอบ
หมูยอ
หมูยอ
เอาลงพร้อมกันเลยพี่น้อง จะได้เติมปลาแดกอีก
อ่อนปลาแดกจังหน่อยติ
จักหน่อยคิดว่า ข้าวปุ้นลงเลยพี่น้องแบบบ่ตัดเลย
โอ้พี่น้องข้าง
ซั่วข้าวปุ้นใส่ปลาหมึก
สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง พร้อมหน้าเฮียงต่างกันคือเก่าครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบคือเก่า
เออยังบ่
เอาอันนี้ความอยู่ไกลเลย
ครับโอ้ยมันยังไม่ตัวเองก่อน
อันอัน
กำลังแบ่งในอยู่ในกิน
กอง แม่นกำลังสิแบ่งกัน
พอดีมีของฝากของตอนครับนี่ลังทุเรียนใหญ่ เปิดอาซาวาใส่แล้วแม่พิสิน
ว่าหาแต่เปิดยากพี่น้องมันมาแบบนี้
เออ มาหามันมาแบบนี้ครับ
มันมาแบบมุน
ครับสวัสดีครับ
มันมาแบบนี้เลยพี่น้องไม่ได้เปิดยาก
เพิ่นว่า โทรไปบอกเพิ่นนั่นล่ะส่งมาส่งมาเจ็ดหน่วยเหลือหาหน่วยพี่น้องนี่เอา
โอ้ย
หกหก
โอ้โห
โอ้
โอ้หกหน่วยโอ้ย
โอ้ ยหกหน่วย
พี่น้องเอ้ยจะสิว่าจังใด
นับบ่ถ้วนเนาะ เอาบ่เป็นหยังดอก
ปันเพิ่นกินน้ำเพิ่น
อืม
เพิ่นอยากก็เพราะเพิ่นเอา
เพิ่นอยากนำ
อยากคือกัน
อืมอืมอืม
อืม
สิว่าได้แม่มันสิด้วยลืมเบิ่งอันชื่อมันตัว
ว่าคือกัน
ผู้ส่งนภาวันขันทีจ้ะเราส่งมาต้านจันทบุรีพุ่นล่ะ
โอ้ปลา
จันทบุรี
เราเป็นคน
ปลาบักทุเรียน
ตำบลหยังหึ
อุบล เราคนอุบลเราไปอยู่จันทร์ ตา
จันทบุรี
จะสามขวบปะนะ
จ้ะ ตาสามขวบ
โอ้เพิ่น
โอ
เป็นคนจั
ก็สิไปเป็น
้
นทบุรีเต็มตัวแล้ว
คนจำแม่นเพิ่นไปเป็น
อืม
เราอั่น
อยู่โดนแล้ว
มีสวนมีหยังเราเลย
ม
ส่งอั่นบักทุเรียน
ีสวนมาหลายดอกพอรู้นก็ร้อยกว่าไร่นี่ล่ะพะนะ
โอ้ ขอให้อันค้าขายทุเรียนก็ให้
อร่อยกว่าอะไร
ร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้ะ
อืม
เราดูดูเราตัด
มีแต่รวยงาม
อืม
หญ้าเราหยังเราเฮ็ดเองสุแนว
อืม ก็ยก
คนสวย
คนสวย
ยกด้วยขึ้นให้พี่น้องเบิ่งในเปียง
คนสวยพร้อม
เปลี่ยนหอดกกบักทุเรียนพุ่น
ยกจังไดล่ะพ่อใหญ่รุ่น
ปาดโทษ
อัน
เอ้ยบัดนี้
โทษโทษซั่นล่ะ
ถ้ามีหน่วยอ่อนเยอะเอาฝากมาพอได้ซุปแหน่เด้อ
โอ้ยมันสูบแดงได้บ่แม่นมีอะ
เอาจากแล้วมีน้ำคือกัน
ด้วยเพิ่น
เจ้
ซั่นดอกว่า
เพิ่นให้ตำแต่บ่
โอ้
ตามเจตามบักทุเรียนน่ะ
ตำ อืมพี่น้อง
ว่าตามเนื้อเปียกเลยบ่
เอาเอาออกมันเห็นเบา
บ่ ปอกออกมันอ่อนก็ตำ
เอ้ย
ออกจากลังพี่น้องเบิ่งนำแหน่
เห็นเบาปุ้ยก็สิบ่ต้องเอาน้ำมันออกกันได้ดอก
พันชะนีพะนะ
นี่
โอ
ปู
้
นี่ล่ะ
นี่พอดีกับเฮาโสหาพอดีตัวเตี้ย
เออยาตัว
เตี้ย
เออ
หามื้อนั้นบ่
ว่าได้กินจะนี่
อืม
มันกินได้สมัยเป็นสาวพี่น้อง
ชะนี
เออได้เป็นบัดเทาบัดเทาแล้วสิได้กินได้บ่นี่
หอมหวาน
กินได้สมัยเป็นสาว
อืม
เอาว่าหอมหวานดีตัวมันสิสุกก็
เอาออกจากลังให้พี่
หวานหอม
ดีตัว
น้องเบิ่งแหน่
รสกอดเอาโจมมองมึงน่ะ
อืมออกจากลังให้พี่น้องเบิ่ง เอาอันลังออก
ไม่เห็นยาวๆปานชะนีแต่บูโรยก็ได้บ่เขียนมัน
อย่างนี้สาวปุ๋ยเพิ่นเขียนชื่อไว้พร้อมตัวนี้
โอ้
แค่ซื้อให้พ่อ
เออ
เพิ่นเขียนชื่อ
พ่อเนี่ย สาว
อืม
เขียนซื้อ
ปุ๋ย ใส่ล่ะ
นี่นี่สาวปุ๋ย
นี่
โอ้สาวปุ๋ย
นี่
อืม
อ่าเขียนซื้อ้
โอ
นั่น
นั่น
จ้าจ้า
อ่า
นี่
อันนี้
เอ้ยขอบคุณหลายๆ
อันนี้สาวปุ้ย
นี่ใส่โอ้อันนี้บ่มีครับ
อืม
ว้าบ่มี
นี่บ่มี
เออนั่นบ่มี
เดี๋ยว
อืม
อ่าอ่า
อืม เอา
พี่น้องสาวปุ๋ยก็สิกินน้ำกันเด้อก่อนล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
คุณหลาย
ใหญ่
ขอบคุณหลายๆที่ส่งบักทุเรียนมาให้กับทีมงานได้อยู่ได้กินเนาะ
มันมีแต่หน่วยงามๆ
แต่ก่อนสิได้อยู่ได้กินบาดนี้บักทุเรียนมื้อนี้พอดีรุ่น
อืม
อิหยังอ่ะ
มี
อย่างเนาะ
สะไพ
นี่พี่น้อง
สะใภ้
นี่สะไพดิ
สะไพ
อย่าบอกนะว่าจับเล่นไปลำบะแดงทหารน่ะ
<laughs>
เอาเด้
ฮะ
เพราะว่าหลายผู้หลายคนเราเพิ่นจะว่าโอ้ยอยาก
มันกลายทหารแล้วล่ะว่าปุ้ย
เดี๋ยว
เห็นนั่นชีวิตของเบ้าปุ้ยชีวิตของมีตู้ชีวิตของแม่น้องไผ่แม่น้องไอ้เขาเอิ้นหยังแม่วันศิลป์สตอรี่
เป็นจั่งใด
สตอรี่
แม่น ก็เลยว่าพญรุ่นเขียน
เอายาบ่มันครบเนี่ยสตอพะนะสตอละหันหน้า
อืม
ว่าว่าว่าสิว่าแต่ตรอเบอรี่
มา สตอเบอรี่สตอ
อืม
สตรอเบอรี่
สตอรี่
พญรุ่นเขียนเบอร์หนึ่งฮอดเบอร์สี่ครับนี่อยู่ในนี่ก็
วัยรุ่น
ให้สิได้ก่อนหมู่
ขอจับก้อนหมูเนี่ย
บ
อ๋อ่
ถือบ่งนะแม่ไม่ตัว
จับแล้วแล้วจับแล้วแล้ว
จะเปิดเปิดพร้อมกัน
เออ
เออถ้าเปิดพร้อมกัน
จะเปิดพร้อมกัน อันไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่าท่านถือ
ให้ตามลำดับ โอ้ยก็อย่าลง
แน่ มีการเบื้องหน้ากันมีแผลด้วยเนี่ย
อืม
ว่าท่านถือ
บ่
จับพร้อมกัน
เนี่ย
อืม
อืม
ถ้าเปิดพร้อมกันจะเฝ้าเปิด
จะเปิดพร้อมกัน
เอา
เอามาเปิด
อย่าเฝ้าเปิดเว้ยมีตู้เอากี่
แน่แน่
ว้ายประตูว่าได้หนึ่งก็ค่ะ
โกง
เอาแม่น้องไฟบ่
อืม
เห็นแล้ว
ได้เลือกเด้นี่
เออเดี๋ยวไม่ได้เรียกก่อน
เอาเอาแม่วัดศิลป์เอาเปิด
ดวงดวง
หนึ่งสองเปิด
หนึ่งเปิด
ที่สาม
ที่สามหมายใจด้วยที่สาม
ที่สี่ที่สี่
พี่น้อง
ที่สี่
นี่ที่หนึ่ง
ที่สองไม่ถูก
อืม
ที่สี่
ที่หนึ่ง
ตั้งนี่ที่
พี่ดอก
เอา
สี่
แม่น้องไฟบ่ได้เลือกน้ำหมูเนาะ
เออ
กันเลยไม่ตู้
จับที่หลังหมูเนาะ
กา กาว่าบ่สิบ่เอา ว่าได้เรียกหรอกนะ
สิแม่นเพิ่นส่งสีกันเนี่ยผัวกับเมียอันปั่นเจียนเจียนเถ่าเอาเด้อเนาะสิว่าเด้อเนาะเจ้เนาะ
สวยๆบ่ บ่บ่บ่ได้ว่าเลย
ว่าได้ฟันว่าได้ฟัน
อืม
ครับต่อไปก็ดีเห็นของเมนไผ่ก้อนอันดับหนึ่งแล้วก็ของมี
แม่นครับ
เอาไม้ซะเพิ่น
ตู้
บ่ได้บ่ได้อืม
แล้วก็ของ อันเมวันศรีแล้วก็ของเมนไอ้ครับตามลำดับเด้อ
เอาเบิ่งแม่น้องไฟก่อนเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจแม่น้องไฟแน่เด้อ
อืม อืมอืม
อาทิตย์หนึ่งคนนี้พี่น้อง
อาทิตย์หนึ่งบ่นะ
อืม
ไอแอดมินก็ว่าเอ้า ให้ลองเบิ่งดูว่าซั่น
ชีวิต
อันดับแรกแม่น
ตื่นขึ้น
ถ้าเบิ่งแม่น้องไฟสิเฮ็ดหยังตื่นขึ้นมา
มื่นตา
อืม
อย่าบอกว่าตื่นขึ้นมามื่นตา
ตื่นขึ้นมากับชีวิตประจำวันเฮานี่ล่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะไปเอามดเพียนกับคักเลยเด้อเข้าห้องน้ำก่อนไปเอาโพดผู้โลกว่างานเด้
ตื่นขึ้นมาหนึ่งเขา
อ๋อ
หนึ่งเช้าหนึ่งน้ำ
จะได้ยังติดตามครับว่าผลงานหรือว่า ชีวิตของแม่นไผอยู่จั่งใดเฮ็ดจังไดมีหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นเราเฮียนซ่านบ้านซองอยู่จังไดก็จังสิได้เห็นเต็มๆมานี่แหละครับสู่ผู้สุคนบ่ว่า
หืม
ของเบาปุ้ยของแม่น้องไอ้ของวัยรุ่น
อย่าคอลูกลูกอย่าคอ
ของแม่น้องไผครับ
ไปรุ่น ไปรุ่น
เอาจังติดตามกันครับ
ไปรุ่น
ครับ
หัน
ขอบคุณนั่น เด้อที่ส่งทุเรียนมาให้ทีมงานได้อยู่ได้กินให้เลย
ถ้าสิวางก็ยาแดงเห็นบ่
อืม
แม่นจ้ะ
แม่นให้อัน
ซื้อแดงซื้อซื้อซื้ออีหลีซื้อว่าวันนภามึงบอก
ลำลำรวยๆ
อนภาวัน
นภาวันติ
ทำ
อืมฝุ่นกองก็ข้างหลังพุ่น
อืม
นภาวันขันที
อืม
อืม
ทำมาอั่นค้าขายทุเรียนก็ให้รวยๆเด้อ
อืม อืม
สวยวันสวยขึ้น
ซื้อ
เอาสวยอยู่แล้ว
เออว่าสิว่า
อืม
สวยแล้ว
สวยแล้วสวยขึ้นไปอีก
เห็นแม่วันศิลป์เอาให้เจริญเจริญเด้อเอาขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณสุขคนครับครับขอบคุณครับ
จ้า หลายๆ
โอ้โห
แม่ จะมางาม
อืม
มันเป็นน้ำพุพาพญรุ่นพวกน่ะ
มึงว่าตัวเตี้ย
โอ้
ป้าดเลี้ยงงามแต่
โหเอา
จะมางามจ้ะ
เอายำผมมาเอาเอามาซิม
จานมาแม่
เอาทิศ
เอาจารย์เอาทิศมา
เอาทิศมาไปรุ่นโอ้
จะมางามค่ะ
ว่าแล้วว่า
โอ้เฮ็ดดีดีอีหลีตัวนี้บ่ปุ๋ยนี่เนาะมือคีบเกาอีหลีตัวนี้เนาะ
ของแท้เนาะ คันนั้นบ่ค้านเข้าห้องน้ำก่อนแม่นได้ไปพาทุเรียนขาย
นี่ยัง สมัยนั้นน่ะ
แม่นรถไปก่อน
อืมลดไปก่อน
โอ
แม่น้
โอ้ยคักอยู่เนาะ
จะมางามคือเจ้าของ
ผู้จุกเบิ่ง
เพิ่นนั่นส่งมาให้
เจ้าของสวน
แต่ว่าแต่ว่า
โอ้ผู้งามๆวัยรุ่น
เขาเขาบอกสิบางคนอยากเห็นว่าเจ้าของสวนเพิ่นงามปานใดหนอ
ว่าน่ะ น้องงามอีหลีตัว
ทางเขาไปทางเฟซทางไลน์เพิ่นติคันเฮาอยากได้บักทุเรียนแหม
จ้า
แม่น ชื่อว่า
นภาวันเนี่ยล่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
อืม อืมแล้วจักแล้วจังข่อยนี่ก็ได้
สะกดเอาเด้อพี่น้อง
ฮึ
นี่คือ
เอาซิมแหม
ก็ไปนั่นเอา
เฮ้ยจะมางาม
อืมอันนี้เป็นแต่เสียบบ่ปุ๋ย
โอ้ยจะมาเหลืองงามแท
งามคือผู้
เป็นน้ำ
้
พาแต่เนา
ควรน่ะ
เนาะ
ะ
เอ้ยนี่ล่ะมีคนบอกถือหูแม่น้องไผ่นี่ล่ะ
อ๋อนี่เจ้าผู้เดียวแหละแม่น้องไผเตี้ย
แม่น
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอาเจ้าตอนนี้เล่ารถคาย่อง
หน่วยหนึ่งได้บักหลายมาข่อยต่อยซ้ำเลย
พูดไหม
โอ้
อืมพี่น้อง
เอามาเด้อพี่น้องกินทุเรียนนำกัน
มามาพี่น้อง
บ่ฟังหน้าฟังหลังล่ะมือกล้องเศร้าใส่ก้อนหมูถอนเป็นแต่แซ่บเลยให้
เอา
เอามาสิมาบักลามา
มาบักลามาจิ้ม
มา
อืม
เดี๋ยวยาไปล้างมือก่อน
อื้อหือ
หอมหวาน
หอมหวานร่อนกรอบ มาแม่ไม่ตัว
เดี๋ยวล้างมือก่อน
อืม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
เอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ผู้หญิงหนึ่งว่าเอากล้องเข้ามาในหน้าเบิ่ง
เป็นไงล่ะ
อ๋อ
เป็นไง
ทีมงาน จวดเต็มที่ซะเถาะบัดนี้
พี่น้อง
ช่วงบ่ายๆมากสิพี่น้อง อึมครึมอึมครึมมากสิล่ะสามมื้อสี่มื้อแล้วบ่ตกจักเที่ย ตกลงมานี่เด้อฝนเอ้ยพ่อได้ซุ่มได้เย็นพ่อได้เขาดิแตกนอเกิดขึ้นมาเนี่ย หมู่เกิดก็เหี่ยวตกซอกแตกแสกอยู่ โพดพะโลพะงานไกลไปไกลไปอยู่ทางตกก็ตกได้ตกดีทางบ่ตกก็ แถวบ้านไผรุ่นแถวดงน้อยอำเภอว่าปีนี่ก็ หูเปียกแหงอยู่ครับ หลายหม่องหลายบอน เดี๋ยวไปทางผุนมีตู่ลังก่อไฟดังไฟทวนทวนอยู่ ไปไปเบิ่งเล่าเฮ็ดหยังกินแหน่สู่พี่สู่น้องสู่ทีมงานกินมื้อนี้
สิลวกผักก่อนพี่น้องสิสิซั่วข้าวปุ้นจ้ะมื้อนี้
อืม
มีผักบุ้งผักกระเฉดน้ำแล้วก็ผักกาดขาวจ้ะ
น้ำเดือดๆลงๆบึบเลยติ
ลงไปพร้อมกันเลย ลวกให้มัน อ่อน ผักนุ่มแล้วพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ บางคนบางคนเพิ่นก็สิเอาไปนอกน้ำเย็นเพื่อที่ให้มันกรอบ
สุก อบ
แต่ว่าเราบ่นอกเด้อพี่น้อง
<laughs> ห่อนอกน้ำห่อนไปเลย
แม่น
เดี๋ยวควมรวดเร็วพี่น้องบ่ได้ฟังหน้าฟังหลังเลย
ตะไคร้ลง ตะไคร้
แม่น้องไผสิลวกปลาหมึกเอาลงใส่ น้ำลวกผักนี่ล่ะนี่ ส่วนแต่สมุนไพรล้วนๆทั้งนั้นล่ะผักข้างนั่งหญ้าบ้านเฮา นี่มีหยังแน่น่ะแม่นไป
เพื่อความรวดเร็วพี่น้อง ปลาหมึกจ้ะ
มีปลาหมึกมี
เป็นเป็นข้อปลาหมึกแล้วก็ หมูยอเอาลงพร้อมกันเลยพี่น้อง
หมูยอ
เพื่อความรวดเร็ว
แม่นพอจะมาเริ่มต้นใหม่นี่
ประหยัดเวลา
แม่น เอา
ฝนก็สิตก
ยัง สามนาทีแล้วแม่น้องไฟ
อืม สิหอมดีเด้เนาะไปรุ่นเนาะ
สุกแล้วพี่น้อง
โอ้ยหอมแล้ว
อืม
แต่ดีมาเรื่องมันน้ำไม่บ่ได้ไม่ตัวมันนั่นฝนที่ตก
น้ำ หัวมันก็สินัวแหม
เบิ่งเวียงไฟบ่น่ะฝนลวงลวงโอ้ไฟ
เนี่ย บัดเอาลวกแล้วโตขาวเนาะจะว่าบ่
ลุกบึมบึม โอ้ยสิแม่เฒ่า
อืม โตขาว
อ่อนๆยำกรุบๆ
สุดตอนนั้นตัวทั้งแสบแม่ว่าติ โอ้ยฝนก็ตกพ่อฝนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยตกมารอดตกมารอด
พี่น้อง
อ๋อแม่น้องไฟก็เฮ็ดอยู่ในโฮมนี่ล่ะ พี่น้อง ปลาหมึก
เดี๋ยวไปลวกข้าวปุ้นก่อน
ไป โยกปุ่นมากก็เป็นห้าเลี้ยวแล้วเนาะ เออมีตู้ที่ทอดปลาหมึกอยู่บ่ได้
ตามกระปุ่นนี่ใส่ละ ตามกระปุ่นนี่ใส่
ตกมาแห้งๆนี่เด้อฝนเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลวกไปหมด
ตกมาแห้งๆตกมาแห้งๆพอได้เขาได้ซื่นเนี่ย โอ้แต่บรรยากาศ
เดี๋ยวเอาข้าวปุ้นลงจ้ะ ต้ม จักห้านาทีพุ่นล่ะ
อ่าหรือสามแล้วเรือต้นน้ำ
หรือว่าให้ให้มันอ่อนพุ่นล่ะ
ให้มันนุ่มๆหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ลงไปลวกกันเด้อ ฝนก็ตกมาปอกแปกปอกแปกโอ้ยตกซีโดนๆนี่ใครเนี่ยเนาะ
ฝนตกดิน ตกมาใส่ข้าวแหน่แห้งแล้งคัก
แห้งแรงคักแห้งแรงนี่
ดินไงทวนๆแม่น้องไผยังบ่ทันได้หว่านข้าวแล้วหมดอยู่พี่น้อง
อืมเดี๋ยวอยู่ทั้งโน่นทั้งโคกคุณ
แม่นจ้ะ
ไปรุ่นกับเลี้ยเนี่ยอยู่ห้องบ่ไหลพร้อมกับแม่น้องไผ่ละ
หน้าหน้าโคก หน้าโคกว่าเดือนแปดจั่งสิไปหว่าน
หน้าโน่นนำกัน โอ้หอดปานนั้นติ
<laughs>
ให้มันนุ่มกันเดี๋ยวจะเอาขึ้น ไปรุ่นไปว่าท่านแม่น้องไผ่โจมหมอมาลัดเลย
เด้อพี่น้อง แม่น้องไผล้าง
ถ้าฝนตกออกไปข้างนอกก็ได้
แม่น้องไผล้างก่อนเด้อพี่น้อง
มึงดูมึงดูล่มมึงดูล่มปุ่น อืมอืม
น้องให้กินแล้วเนาะพี่น้อง
เป็นไอ้นอเมื่อวืดวืดมาแห้งแต่นอฮี
กินข้าวบ่เนาะพี่น้อง
เอาค่อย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 ล้มมากระไดฝนมาแห้งก็บ่เป็นหยังเด้
พี่น้องเส้นเหนียวนุ่มดีดี
อ๋อ
โอ้เสียงงามเนาะ
เป็นตะม่วนใส่ปากเลย
เฮ้ยบ่แล้วม่วนอีหลี
ม่วนม่วนใส่ปากสิม่วนใส่ใส่
เออ นี่ม่วนใส่ปากข่อยก็ว่าจะท่านกินได้ว่าเตี้ย
ตำซั่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
เอา
พริกจักยี่สิบเม็ด
แจกกัน บ้านเฮาเอิ้นยี่สิบหน่วย
น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง เขือเทศจ้ะ
ผู้นั้นใบนี่ผู้นี้ใบนี่ก็
ซอยกัน
ซอยกันสิได้กินเร็วมาเที่ยวลมมาแห้งฝนมาแห้ง
ไปไปมาซิมกัน
อืมห่วย
ตามไปซิมไง
อืม ซิมก่อนซิมลัดเลยวะติ
ซิมก่อน มันตำก็แซ่บแล้ว เราตำเสียจังไร เออตำได้เรื่องแล้ว
เสียบตัวซิมปลาหมึกเนาะซิมปลาหมึกกับหมูยอมันก็แซ่บแล้วเนาะเฮือ อ๋อบัดนี้
โดนๆได้กินนะพี่น้อง กันข้อพอก
อิหยังล่ะ อย่าว่ากันก็พอเอาข้าวคั่วใส่เด้อ
เกลือ อันนี้เกลือเด้นี่
เด้อ
ตามนั่นเอง
ชูรสเฮาเด้อัน
หาชูรสมาตู้กันบัด
นี่บัวทองเราก็ฝากมาให้หลายอยู่
ปุ่นปุ่นอยู่ทางปุ่น
น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง
เสียงลมบึดบึดอยู่
พี่น้อง
ลมกำลัง
คือรถใส่หลายก็บ่เป็นหยังใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นนี่
จ้ะ
จักสองซ้อนก็ได้
ลกรถ
เอากัน
<laughs>
บ่ฮอดสองดอกพี่น้อง
เป็นไรแซ่บหลาย
เออ
เป็นไรแซ่บหลาย
สองซ้อนมันก็เกินประมาณ
จักแล้วเพิ่นเคยเบิ่งอันหนึ่งเทวือวือลงแม่ป๊าดโธ่ว่า
ปลาจักหน่อย
อืม แต่ว่าเขาเจ้าก็ว่าแซ่บคักอยู่เดะล่ะ
ใส่หลาย
ใส่หลาย <laughs> อืม
ยังว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะ
แต่ปานนั้นจองคิวกันเป็น บักสามชั่วโมงพอได้ได้พวกหนึ่ง
เรื่องจิ้วกิน
อืม
กินผงชูรสพี่น้อง
กะปิมาเนี่ย จะได้เติมปลาแดกอีก
อ่อนปลาแดกจักหน่อยติ
แดกหน่อย
คิดว่าสิแม่น แม่นอีหลีพี่น้อง
มึงว่าตัวติ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคู่คั่วคู่คุณคู่ดาวมันคือเก่านั่นล่ะ
อีกจักหน่อยเอิ้นพี่น้อง
อ๋อ
กระปุ่นลงเลยพี่น้องแบบบ่ตัดเลย
เอาบ่
แม่มเดี๋ยวจะให้กินข้าวของทางตะเกียบแม่ประตู ตะเกียบไม่จะกันเนี่ย
ว่าแต่ตะเกียบ
บ่ตะเกียบแล้วเอา
หานิ้วนี่ล่ะเนาะพี่น้อง
ฮะ
ตะเกียบให้ตะเกียบมันโลดวะนะ
ปลาหมึกจ้านี่ ปลาหมึกเด้อพี่น้อง
ผมก็บ่ได้ซื้อเต้าอึดอัดอึดอัดมาอีกแล้วเนี่ย
ผักเอามาลง
ผักเอาอ่ะบ่หล่นครกเนาะ
อืม เป็นโคก็บ่เป็นหยัง
แหมมันเป็นโคกหน่อยๆบ่แม่นตัวนี่
<laughs> ใส่เท่าใดก็บ่เต็มติ นี่สิล้น
บ่แม่นมันสิหล่นโคก
เจ้ เอาเดี๋ยว
มันสิตำโคกน้อยๆ
ผู้นั้นกินผู้นี้กินก็นั่นดอก ผักหอมซอยใส่หยังหั่นน่ะ
ใส่นี่ล่ะ
ไอ้นี่ละ
เจ้
เดี๋ยวจังโห้ย
ใช่
ว่าคือบ่มีซอยจุเสียเด้คือมีต้นหอมพร้อมอยู่เด้นี่ยังงงอยู่เด้นี่
ว่าสิได้กินซอยจุ
เออ
พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่ให้กินดอกว่าเดี๋ยวนี้
เอาว่าเอา
อืม
เอา
ว่า
เรา
ซิม
เป็นโรคอยู่
ซีแม่อสมบ่นี่
ว่าเป็นโรค
โอ้สิซีมันนี่
โอ้ยก็ซิมได้แต่
ยึกยักยึกยักอยู่ต้องหานิ้วหยุมก่อนเนาะเดี๋ยวว่าติ
ไปซิมปลาหมึกดอก
อืมไปซีปลาหมึกปลาหมึกมันบ่ฮู้รสชาติเด้
ปลาแดกอีกพี่น้อง
แซ่บ
เพราะว่าเขาใส่ลงไปแล้วมัน
ปลาแดกใส่หน่อยก็พอเด้อ เอาบัดนี้
โคกไงเนาะ หอมหอมลงไปเด้อพี่น้อง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เสียบแล้วเสียบแล้วไว้ข้าง
ซั่วข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกจ้ะ
แซ่บแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยเหลือเวลาเด้อบาทนี้ ได้เจียนสากล่างสากจวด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 แล้ว
เวลา
นี่
เนี่ยครบจดจด
เอาบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินตำซั่วน้ำไฟรุ่นน้ำแมงไฟแมงไฟเมตูพร้อม
ซั่วข้าวปุ้นจ้ะ
แซ่บๆกันครับเบ้าปุ้ยกับเมวันศิลป์ไปธุระอยู่เด้อปฏิว่าไปไหนน้อคือมีซีรีส์เถอะน้อปฏิว่าสนุก
พี่น้องมา แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
แซ่บ
มาเด้อเอา มาเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบอแล้วครับมีปลาหมึกกับปลาหวาน ที เอฟ ซี ส่งมาให้ แล้วก็นี่นะครับ
ซั่วข้าวปุ้นจ้ะ
ซั่วข้าวปุ้นจ้ะ
ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆเหมือนกัน
บ่ทอดหลายไปนี่
หืม
บ่ทอดหลายทอดสำเนียงก็กินบ่หมด
อืม ย่านอัน แค่อันตำซั่วติ
มาเด้อพี่น้อง
งานทำซั่วก็หลายล่ะ
อืม
แจกปันหมู่ทีมงานไปกินพูดละเล็กละน้อย
เอา อืม ปลาหมึกแม่น้องไอ้ตกบุบเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้องคนบ่คือหมูเนาะ
เศษอันขับปุ่นมันก็ยาวแบบก็
เตี้ยเส้นนี่ล่ะเหนียวนุ่มผู้ใดเฮ็ดก็ต้องการให้มันเส้นยาวๆเส้นละสี่เมตรห้าเมตรพุ่นเด้
อยากได้ตะเกียบ อยากได้ตะเกียบไหม เอาตะเกียบไหมนะ
เอาแซ่บๆกันเด้อแฟนคลับสมองสุบ่ล่ะครับ
มามา มาเด้อแฟนคลับตุหมองสุบอนล่ะ
ใช้ถ้วยข่อยจะมีตัว เอาถ้วยนี่ติ
เอาจานนี้ตัวถ้วย
เอาเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
มันต้อง
ใส่อันเกียบมือว่า
วันแม่น้องไผว่าใส่พริกพุ่นนะ
ใส่
อืม
มันมัน
ข้าวปุ้นเหนียวเป็นยาวเด้อบางที
เป็นเหนียวนุ่ม
แบบ
บ่มันหยังเด้ย่านมันดีดตาข่อย
กินรวดตอนน้องไผเสร็จแล้วห่วยมันสิได้ ไม่ได้ตัดสินเลยนี่
น้องไผเฮ็ดการบ้านพี่น้อง
เอาอีกเอาอีกตักเอาอีกเออเอาเส้นมันอีกนะ
แม่ว่าเดี๋ยวสิ เขาไปหับบัดนี้ฝนเลยตกก่อน
เตรียมกันแหน่ เอาเอาเอา
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับตุหมองสุบอนล่ะ
เมนูนี้ลูกชายมัก
แซ่บพี่น้อง
ยัง ยังยังก่อนแม่น้องไผ
เมนูนี้น้องไผมัก
อืม
บรรยากาศดีฝนตกดิน ต้นไม้ต้นไหลกระซืน
คนก็ชื่นพร้อมแล้วไม่ตัว
เขากระซืน
คือย่ามยำหน้าแหละ
ได้เปรียบหมู่บ่
แล้วใส่ตะเกียบเต้าแต่ตอนบ่เลยจริง โอ้โห
แซ่บจ้ะโดนๆได้กิน
ดี
แม่ตู่กินปลาหมึกกับเขา
นั่น
อืม
มันปลาหมึกทอดกับเขา
บ่าวปุ้ยกับแม่ออมสินบ่ได้กินนำไปธุระ
เอาผักใส่น้ำไปรุ่น
หืม
เอาผักอันนั้นใส่น้ำเขากัน
พักพักไหน
ผักอันกาด
เอาอยู่
ผักลวกก็แซ่บ
แซ่บ แซ่บพี่น้อง เอามาซะเลย
เดี๋ยวผมมีคำที่ว่าผู้วานตัวจริง
แซ่บบ่มีคำสิบอก
ได้กินผักผม
มาเด้อคุณอรวรรณจ้ะแม่นบ่ผู้ฝากทุเรียนให้เฮาแหม
มัน
กินซั่วข้าวปุ้นจ้ะ
แซ่บแซ่บทุเรียนเพิ่น
ทุเรียนก็แซ่บ
มันมี
ขอบคุณหลายๆจ้ะ ผู้เพิ่นมีสวนเพิ่นก็สิเบื่อแล้วติเนาะ
บ่เบื่อเด้
เจ้า
แม่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยนั่นดอก เพิ่นส่งออกท้องตลาดกินอยู่
บ่ค่อยกินเอง อืม
โดนๆกินทีนึงสิล่ะ
เพิ่นเห็นหลายเพิ่นมากิน
นั่น คือเฮามีแตงโมเหรอ
เอาก็ไปกิน แต่ว่ากินซุมื้อเด้มีบักแตงโม บ่ได้บ่กินเด้ มันเขายามใดก็ต้องเอามากิน
อันนี้คือกัน
พาใส่ตู้เย็นไว้ตลอด
เอาไม่สู้ตาเขินไปนะ
ได้เปรียบหมู่พี่น้อง
จะได้ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับขอบคุณผู้เพิ่นส่งบักทุเรียนมาให้ ขอให้เจริญเจริญอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับที่นี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้ว สวัสดีครับ
จ้า
ดีจ้า
ขอบคุณหลายๆสำหรับปลาหมึกกับทุเรียนเด้อจ้ะ